สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปัญหาและความอันตรายของที่ชาร์จมือถือหรือ power adapter ราคาถูกๆกันเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้ผมได้มาในราคาเพียงแค่ เก้า บาท หน้าตาภายนอกมันดูดีเลยทีเดียว ผมก็แค่อยากจะรู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรราคา เก้า บาทเนี่ย สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่วางขายอยู่ตามร้านออนไลน์ทั่วไปนั้น เวลาที่เราซื้อเราก็จะมองเห็นเพียงแค่ภายนอก แต่ข้างในนั้นมันจะแตกต่างกันแม้ข้างนอกมันจะหน้าตาเหมือนกันก็ตาม แน่นอนว่าที่ชาร์จมือถือราคาถูกขนาดนี้มันไม่มียี่ห้อแน่ แต่ถ้าเราซื้อชนิดที่มันมียี่ห้อแปะมาด้วย เราก็จะไว้วางใจในการใช้สินค้าได้ในระดับหนึ่ง มั่นใจได้ว่ามันจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราซื้อแบบราคาถูกมากๆ เหมือนกรณีนี้ เราก็จะต้องมาลุ้นกันเอาเองว่ามันจะปลอดภัยในการใช้งานหรือไม่ รุ่นนี้เขาออกแบบให้ขาปลั๊กเป็นแบบเสียบเข้ากับแผงวงจร เพื่อย่นระยะเวลาในการทำงานในการประกอบของโรงงาน กระแสที่ไหลผ่านขาปลั๊กตัวนี้ค่อนข้างน้อย ดังนั้นการออกแบบในลักษณะนี้ก็ไม่ค่อยมีผลต่อการใช้งานสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามันขยับเขยื้อนหรือเสียบไม่แน่น มันก็จะเกิดความร้อนตรงจุดต่อรอยต่อของการเสียบนี่แหละ และด้วยราคาขนาดนี้ เจ้าขาปลั๊กอะแดปเตอร์ตัวนี้มันต้องทำจากโลหะเหล็กแน่นอน ซึ่งมันก็นำไฟฟ้าได้ดี เพราะว่ากินกระแสน้อยมาก ตราบใดที่ยังไม่ขึ้นสนิมมันก็สามารถใช้งานได้อยู่ ที่พูดนี้หมายถึงการนำไฟฟ้าของมันนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันใช้งานได้ดีกว่าโลหะประเภททองเหลือง มาลองนับกันดูดีกว่าว่าราคา เก้า บาทนี้จะมีอุปกรณ์อยู่สักกี่ตัวกัน สี่ ไปแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ มี สิบเอ็ด ตัว จะเฉลี่ยเล่นๆว่าตัวละบาทได้ไหมนะ เจ้า C ตัวนี้เป็น C ทางฝั่ง Input ตามปกติแล้วมันจะรับแรงดันอยู่ที่ สามร้อย กว่าโวลต์ เราจะเรียกมันว่า C สามร้อย โวลต์ แต่พิกัดแรงดันที่มันจะต้องรับได้ก็คือ สี่ร้อย โวลต์ ส่วนเจ้า R ตัวนี้ทำหน้าที่เสมือนเป็นฟิวส์ของตัววงจร แล้วเจ้าหม้อแปลงตัวนี้ล่ะ เจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้ระบุพิกัดกระแสเอาไว้ว่าสามารถจ่ายกระแสได้สูงสุด หนึ่ง แอมป์ที่แรงดัน ห้า โวลต์ แต่พิจารณาจากขนาดของตัวหม้อแปลงแล้วคาดว่าจะจ่ายกระแสได้สูงสุดเพียงแค่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์หรือครึ่งเดียวนั่นเอง ส่วนเจ้า C ตัวนี้มีหน้าที่กรองแรงดันทางฝั่ง output ห้า โวลต์ให้เรียบขึ้น มาดูกันว่าเขาใช้สเปค สิบหก โวลต์หรือ สิบ โวลต์ เลขที่ออก สิบ โวลต์ คือ สอง เท่าของแรงดันขาออกนั่นเอง จากขาปลั๊กนั้นไฟจะวิ่งเข้ามาผ่านตัว R เสมือนกับเป็นฟิวส์ จากนั้นก็จะมาผ่านเจ้าบิตไดโอดตัวนี้ วงจรนี้ควบคุมการแปลงไฟจากฝั่ง Input ไป Output ด้วย ไอ ซี เป็นวงจรที่ตัดทอนอุปกรณ์ต่างๆออกไปมากทีเดียวเพื่อลดต้นทุน แต่จุดที่สำคัญมันอยู่ที่ ซี เอส เอ็ม ดี สองตัวนี้ครับ ทางด้านบนเขาพิมพ์ลายวงจรว่าใช้ C แบบหนึ่ง แต่ด้านล่างนั้นเปลี่ยนเป็น เอส เอ็ม ดี แทน เจ้า ซี วาย ตัวนี้ก็เหมือนกัน สำคัญมากๆ แต่เขายังใช้เป็น C ชนิด เอส เอ็ม ดี เพื่อที่จะลดต้นทุนการผลิตอย่างน่าเกลียด เจ้า ซี วาย ตัวนี้มันทำหน้าที่เชื่อมต่อทางด้าน High กับทางด้าน Low ก็คือลง ground ทางด้าน Low มีหน้าที่ลดสัญญาณรบกวน ซึ่งเจ้า C ตัวนี้ตามปกติแล้วจะต้องใช้ C ที่สามารถรับแรงดันทนแรงดันได้สูงๆ ซึ่งไม่สามารถแทนที่ด้วย C ประเภท เอส เอ็ม ดี ได้ จากขาของหม้อแปลงมันจะวิ่งมาผ่าน C วิ่งมาผ่านไดโอด และครบวงจรที่ขาอีกด้านหนึ่งของหม้อแปลง เจ้า ซี เอส เอ็ม ดี ตัวนี้มันไม่สามารถทนแรงดันได้สูง และอย่างที่บอกไปแล้ว มันไม่สมควรที่จะนำมาแทนค่าตัว ซี วาย ตัวนี้เลย ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้า ซี วาย ตัวนี้มันชำรุด มันทะลุ หรือว่าลัดวงจรขึ้นมา แรงดันไฟ สามร้อย กว่าโวลต์จาก C สี่ร้อย โวลต์ ขา ground ของมัน วิ่งทะลุ C ซี วาย แล้วมาจบที่ ground ของ ยู เอส บี แน่นอนว่าสายชาร์จ ยู เอส บี ของเรายังคงเสียบอยู่ที่พอร์ต ยู เอส บี ของอะแดปเตอร์ตัวนี้ และปลายทางของมันก็คือมือถือที่เรากำลังถืออยู่ นึกภาพออกใช่ไหมครับว่ามันจะอันตรายขนาดไหนสำหรับไฟระดับ สามร้อย โวลต์ ที่วิ่งลัดวงจรออกมาแบบผิดปกติ ผมคงไม่นำเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้มาใช้งานถึงแม้ว่าจะบัดกรีถอดเอาตัว ซี เอส เอ็ม ดี ที่ใช้งานแทน ซี วาย ตัวนี้ออกไปแล้วก็ตาม เพราะระยะห่างระหว่างขาสองข้างของเจ้า C ตัวนี้ก็แคบจนเกินไป ไม่น่าจะใช้งานได้อย่างปลอดภัย ทีนี้ลองมาดูปลั๊กอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งสำหรับการชาร์จแบตเครื่องตัดหญ้าซึ่งมีการลดรายจ่ายลดอุปกรณ์ลงเช่นกัน ตำแหน่งนี้ตามที่ระบุไว้มันควรจะเป็น R ซึ่งทำหน้าที่เป็นฟิวส์แต่เขาใช้วิธีการลดขนาดของลายวงจรให้แคบเล็กลงทำงานแทนฟิวส์ฝั่งนี้คือฝั่ง hot ซึ่งทำหน้าที่แปลงไฟลงมาเป็นที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง low มี C filter และก็ไดโอดตามปกติที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวหลอด แอล อี ดี ไว้แสดงสถานะในการชาร์จ ทีนี้มาดูเจ้า ซี วาย วงจรชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้เลือกที่จะตัดเจ้า ซี วาย ทิ้งไปเลยจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้น วงจรทางด้าน low กับ high จึงไม่ได้เชื่อมถึงกันและมีความปลอดภัยมากขึ้น คาดเดาว่าสัญญาณรบกวนคงจะไม่มีผลต่อการชาร์จแบตเตอรี่สักเท่าไหร่ เขาจึงตัดเจ้า ซี วาย ตัวนี้ทิ้งไป แต่ที่สำคัญก็คือเขาต้องการลดต้นทุนนั่นแหละ ทีนี้เรามาดูเจ้า ซี วาย ตัวจริง จากวงจรแปลงไฟแบบมาตรฐานกันวงจรนี้จ่ายแรงดัน ห้า โวลต์ที่กระแส สอง แอมป์ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงๆ สังเกตดูจะเห็นว่าเจ้า C ตัวนี้ขามันจะทางออกค่อนข้างกว้างมาก เพื่อป้องกันไฟกระโดดข้าม ส่วนพิกัดแรงดันน่าจะเป็น แปดร้อย โวลต์ สองเท่าของค่า C High Volt